สำหรับเรื่องนี้ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่แบบมันไม่ดราม่ายังไงก็ขอโทษด้วยนะทุกคน พยายามจะทำให้มันดราม่าแล้วนะ แต่มันก็มีช่วงขำๆอยู่นะ อืม รอแป๊บนะจ๊ะทุกคนกำลังเตรียมของอยู่ แหมมาเยอะจริงๆเลย มันน่ะอร่อยมากๆเลย ฉันซื้อไปทีไรติดใจทุกที โหเหรอป้า อุ้ยไม่ผิดหวังเลย อร่อยอร่อย ของคุณภาพดีดี ราคาแค่ไม่กี่บาทเอง เฮ้ย ดีจังเลยนะที่มีร้านอร่อยอร่อยแบบนี้ในเมืองซากุระของเราน่ะ อยากให้มีเยอะๆเลย จะได้ไม่ต้องเดินมาไกล เฮ้ย ปวดขาเหมือนกันนะเนี่ย รีบกินดีกว่า เป็นไงป้า ไปดูร้านเปิดใหม่แล้วเป็นยังไงฮะ อุ้ยลูกค้าเยอะเลย แถมนะยังอร่อยอีกต่างหาก ฉันน่ะ ซื้อไปทีไร ติดใจทุกทีเลย มันอร่อยจริงๆนะ ถ้ามีเวลาก็ไปกินนะเออขอบอกไว้ก่อนว่ามันอร่อยมาก ถ้าซื้อไปแล้วก็ เอ็งต้องติดใจแน่ๆยายหนูเอ้ย ฉันว่าแล้วที่ลูกค้าร้านขายข้าวกะเพราของฉันหาย ก็เพราะร้านแก่ยายสุภา เฮ้ย ร้านขายอาหารตามสั่งเจ๊สุภาหายไปไหนแล้ว คนก็ไม่อยู่ นั่นนะสิ แบบนี้ เราก็คงต้องเดินไกลไปซื้อที่ร้านอื่นนะสิ เฮ้ย โอ้ย อย่างนี้ข้า ก็กินข้าวไม่อร่อยไปตลอดชีวิตเลยนะสิ เฮ้ย คราวนี้แกตายแน่นางสุภา ทีนี้ก็จะไม่มีใครมาแย่งลูกค้าร้านฉันไปแล้ว <laughs> อุ๊ย นั่น ทำไมร้านฉันไฟไหม้แบบนี้ ใครก็ได้ช่วยด้วยจ้า หม้อแกงของฉันหม้อแกง โอ๊ย ไฟมาจากไหนตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย แกตายแล้ว ฉันจะอำพรางศพของแก ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ใหม่ครับ ถ้าชอบช่องของเราก็อย่า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ